คุณเคยกังวลว่าน้องหมาจะมีอาการแพ้เนื้อสัตว์ในอาหารบ้างหรือเปล่า แล้วจะมีแหล่งโปรตีนจากที่ไหนได้อีกให้กับน้องหมา เราแค่อยากจะบอกว่ามีแหล่งโปรตีนชั้นยอดที่ทำมาจากแมลง ใช่แล้วโปรตีนจากแมลงที่น้องหมาสามารถทานได้ เพราะเป็น insect protein จาก Black Soldier Fly หรือหนอนแมลงวันลาย ที่เราเลือกและถูกคัดสรรเป็นอย่างดี มั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาด Wellsome อาหารสำหรับสุนัขที่ผลิตจากแมลง ที่อุดมไปด้วยโปรตีนแบบเน้นๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากเนื้อสัตว์อื่นๆ อีกทั้งยังดีต่อโลกและสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก เหมาะสำหรับสุนัขที่แพ้ง่าย และยังมีกรดลอริกที่เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงขน ผิวหนัง และคราบน้ำตา ช่วยให้น้องหมามีสุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งสะอาดและถูกสุขอนามัย เรียกได้ว่าถึงแม้จะแตกต่าง แต่คุณภาพนั้นดีกว่า หมดห่วงเรื่องอาการแพ้ พร้อมที่จะมีความสุขและออกไปเล่นสนุกได้อย่างเต็มที่ Wellsome